เอมมี่ มรกตเห็นต่างเคลื่อนไหวหลังไฮโซพกแมทจูงมือกันหลายจุดในงานปาร์ตี้ ต้องบอกว่ายังเป็นข่าวที่โลกออนไลน์ให้ความสนใจ และยังต้องตามกันต่อเนื่องเมื่อนางเอกดัง อ้ำ พัชราภา ปิดฉากรักไฮโซพกหลังคบหาดูใจนาน ห้า ปีโดยงานนี้ก็มีนางเอกสาว แมทภีรนีย์ โดนหางเลขไปเต็มเต็มถึงแม้เธอนั้นจะออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่มีอะไรเกินเลยกับพี่ชายคนสนิทอย่างไฮโซพก และในเวลาต่อมาชาวโซเชียลนั้นก็ได้แห่แชร์ภาพงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่มีไฮโซพกแมทภีรนีย์ อยู่ในเฟรมว่อนโซเชียล ก่อนที่ทางด้านผู้จัดการซูเปอร์สตาร์สาว เอสุภชัย ก็ได้ออกมาเปิดถึงเหตุการณ์ไฮโซพกจูงมือแมทไปหลายๆจุดในงานว่าเขาก็ไม่ได้ผิด เพราะตอนนั้นเขากับพี่อ้ำได้เลิกกันแล้ว แต่มันเร็วไปแค่สามอาทิตย์เอง สุดท้ายเดี๋ยวพี่อ้ำเขาคงออกมาพูด เพราะเมื่อคืนที่เห็นโพสต์ของคุณพกเราก็ร้องไห้เลยนะ ที่บอกว่ายุติความสัมพันธ์แล้วอะ คือมันเร็วมากเข้าใจใช่ปะ ต้องบอกว่าล่าสุดเอมมี่ มรกตนั้นก็ได้เห็นต่างเคลื่อนไหวแล้วหลังไฮโซพกแมทภีรนีย์ จูงมือกันหลายจุดในงานปาร์ตี้โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้พูดในรายการแฉว่าวันนั้นเป็นวันเขาไว้ดาวปีใหม่ แต่ตนไม่ได้ไปด้วยฟังจากเพื่อนทั้งกลุ่มแล้วทุกคนมันไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนคิด แมทไม่ได้เป็นมือที่สามมันเล่นใหญ่เกินไปนิดหน่อย เรื่องจับมือตนสนิทกับไฮโซพกฝ่ายชายเป็นสุภาพบุรุษแล้วถ้าสามีตนไปจูงมือเพื่อนผู้หญิงไปเข้าห้องน้ำเพราะต้องฝ่าคนจำนวนมากพาเข้าห้องน้ำ ตนไม่โกรธสามีนะมันเป็นเรื่องของคนที่เป็นสุภาพบุรุษ ถ้าคนเห็นแล้วดูไม่ออกว่าสุภาพบุรุษคืออะไรคนเจ้าชู้คืออะไรอันนั้นคือคำถามที่เราต้องพิจารณาแล้ว ว่าถ้าเกิดการจับมือเพื่อนผู้หญิงเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมากเกินไป เราว่าสุภาพบุรุษมันจะน้อยลงในสังคม